สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นผล test นะคะ จอนะคะของคุณละเอียดนะคะ นี่ค่ะ เป็นจอโค้ง เอ็ม เอส ไอ นะคะ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์นะคะ เป็นรหัสก็จะเป็น เอ จี สามสอง ซี วี นะคะ ตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะคะ นะคะ ภาพไม่ลายนะคะ จอไม่เป็นเส้นนะคะ นี่นะคะ ปกติเลยนะคะ นี่ค่ะ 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 ปุ่มนะคะ ปุ่มครบนะคะ ลูกค้า ปุ่มตัวนี้จะได้ครบนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะ test port เอช ดี เอ็ม ไอ นะคะ ขออนุญาตจบคลิปนะคะ